สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บซี่โครงกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ หั่นต้นตะไคร้ก่อนนะคะ วันนี้ใช้อยู่สี่ต้นนะคะ ข่าอ่อนนะคะ ใช้อยู่ประมาณแปดแว่นนะคะ ใบมะกรูดห้าใบนะคะ ฉีกเอาแกนตรงกลางออกนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงลงไปนะคะ จากนั้นใส่ซี่โครงหมูที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยลงไปนะคะ ระหว่างที่ต้มนะคะ คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ ไม่งั้นน้ำซุปของเราจะขุ่นนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนซี่โครงของเราเปื่อยเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่พริกขั่วลงไปนะคะ เพื่อทำให้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งนะคะ คนให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ